เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวปิยนุชยินดีสุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครราชสีมาเขตเจ็ดพรรคเพื่อไทย วันนี้ดิฉันขอร่วมอภิปรายในญัตติการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำประปาน้ำบาดาลค่ะ ซึ่งดิฉันเชื่อนะคะว่าในขณะนี้เกือบทุกชุมชน เกือบทุกหมู่บ้าน ก็ล้วนแล้วแต่มีระบบน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นจากประปาส่วนภูมิภาค การประปาหมู่บ้านที่ส่วนท้องถิ่นได้จัดสรรงบประมาณติดตั้งระบบให้ บางที่มีการใช้ระบบน้ำประปาค่ะ น้ำบาดาลด้วยนะคะท่านประธาน ท่านประธานคะที่ดิฉันพูดว่าเกือบทุกชุมชน เกือบทุกหมู่บ้าน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกที่นะคะ จะมีระบบน้ำประปาใช้ค่ะ มันยังมีหมู่บ้านที่เขาลำบากเหลือเกินค่ะท่านประธาน คุ้มโนนทองหมู่สิบห้าตำบลช่องแมวอำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา ไม่เคยมีน้ำประปาใช้ ไม่มีระบบน้ำประปาอะไรทั้งสิ้น เป็นเวลามามากกว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะ ทุกวันนี้ต้องรอน้ำจากทางเทศบาลนะคะ คนรถน้ำมาเติมมาส่งให้กันทุกวัน ซึ่งดิฉันเองเคยหารือเรื่องนี้ในสภาแห่งนี้ไปแล้ว ถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และทางท่านนายกเทศบาลตำบลช่องแมวนะคะ ได้ยื่นของงบจากหน่วยงานต่างๆหลายครั้งก็ไม่เคยได้รับงบประมาณในการจัดสรรเลยค่ะ ท่านประธานคะ เวลาที่ดิฉันลงพื้นที่เนี่ยบ่อยครั้งที่ดิฉันนะคะ ได้รับเรื่องร้องเรียนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน ถึงปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค นอกจากจะขาดแคลนแล้วนะคะ เรื่องคุณภาพน้ำก็เป็นปัญหาสำคัญค่ะ ที่ทำให้พี่น้องนะคะไม่สามารถนำน้ำนี้มาใช้ในการอุปโภคบริโภคได้ค่ะ ดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนนะคะ ถึงน้ำประปาหมู่บ้าน บ้านโนนเพชร ตำบลโนนเพชร อำเภอประทาย ไม่มีระบบกรองน้ำ ไม่มีแม้แต่ที่พักน้ำ ส่งผลให้คุณภาพน้ำที่ส่งให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนั้นไม่สะอาด ไม่ได้มาตรฐาน แถมยังมีกลิ่น ซึ่งทางดิฉันเองได้สอบถามไปทางนายกอบตโนนเพชรนะคะ ท่านก็แจ้งเหมือนกันค่ะว่าส่งไปหลายหน่วยงานแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยได้รับการจัดสรรงบประมาณเลย ซึ่งดิฉันเชื่อว่าหลายๆหมู่บ้านในประเทศไทยก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกัน ท่านประธานคะ ปัญหาคุณภาพน้ำที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยส่งผลต่อการดำรงชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชน น้ำไม่ดีใครจะอยากใช้จริงไหมคะ เพราะน้ำถือเป็นระบบสาธารณูปโภคที่มีความสำคัญมากที่สุดในการใช้ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นอุปโภคบริโภค ประกอบอาหารชำระล้างสิ่งสกปรก ซึ่งปัญหาคุณภาพประปานะคะ ไม่ได้มาตรฐานก็เกิดจากหลายสาเหตุ ดิฉันได้รวบรวมมานะคะ อย่างแรกค่ะ แหล่งน้ำดิบที่นำมาใช้ในระบบน้ำประปาทั้งระบบผิวดินและน้ำบาดาลนะคะ จะพบสารแขวนลอยต่างๆจำนวนมาก หากไม่ผ่านการกรองการบำบัดก็จะส่งผลต่อสุขภาพผู้บริโภคได้ค่ะ สอง ท่อประปาที่จัดทำจากวัสดุเหล็กอาบสังกะสี เมื่อมันใช้นานไปนานๆนะคะ ก็ทำให้ท่อประปามีคุณภาพเสื่อมลง ก่อให้เกิดเป็นสนิม ส่งผลทำให้น้ำประปามีคราบแดงจากตะกอนสนิมปะปนมาในน้ำ น้ำไม่สะอาดมีสีมีกลิ่น ส่งผลกระทบต่อสุขภาพผู้ใช้ค่ะ สาม เครื่องสูบน้ำไม่ได้มาตรฐาน ไม่มีการออกแบบในเรื่องของการติดตั้งตำแหน่งต่างๆให้ถูกต้องนะคะ เช่นในกรณีที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำโดยตรงจากเส้นท่อ ซึ่งมันอาจจะดูดสิ่งสกปรกจากบริเวณใกล้เคียงทำให้น้ำที่ออกมาไม่สะอาด สี่ เครื่องกรองน้ำที่ใช้มานานเนี่ยถ้าไม่เคยมีการล้างเลย ไม่เปลี่ยนไส้กรองเลยนะคะ ก็เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดีค่ะ ห้า ถังเก็บน้ำหรือถังพักน้ำ หากไม่เคยล้างทำความสะอาด ก็ทำให้มีสิ่งมีชีวิตเล็กๆเจือปนเข้าไป มันเจริญเติบโตขึ้นทุกวันและปะปนออกมากับน้ำค่ะ หก ปัญหาน้ำแรงดันต่ำค่ะ ทำให้ช่วงเวลาที่พี่น้องประชาชนใช้น้ำพร้อมกันเนี่ย น้ำมันเลยไหลค่อยนะคะ หรือบางบ้านที่อยู่ปลายท่อส่งน้ำ น้ำก็แทบไม่ไหลเลย นี่เป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นในระบบน้ำประปาภูมิภาคค่ะ ส่วนน้ำประปาที่เป็นระบบประปาหมู่บ้านนะคะ ก็จะเจอปัญหามากกว่านี้อีกค่ะ คือบางหมู่บ้านเนี่ยเขาเคยได้รับการจัดสรรงบประมาณเมื่อประมาณ สิบ ปี ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ ในการทำระบบน้ำประปาหมู่บ้าน แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ ตอนนั้นน่ะเขามีประชากรอยู่ร้อยครัวเรือน ปัจจุบันมีคนมาอยู่เพิ่มขึ้น สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ครัวเรือนค่ะ แต่ระบบน้ำประปาไม่ได้รับการปรับปรุงด้วยนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนค่ะ เพราะฉะนั้นทำให้น้ำไม่พอใช้ หรือแรงดันน้ำไม่พอไปถึงปลายทาง ซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะคะ ประปาหมู่บ้านบางพื้นที่ชำรุดจนใช้งานไม่ได้ ปัจจุบันกลายเป็นอนุสาวรีย์ของหมู่บ้านไปแล้วค่ะ ชาวบ้านต้องขับรถพ่วงตักน้ำไปใช้ใส่โอ่งนะคะ เป็นที่สะท้อนใจค่ะท่านประธาน ประเทศไทยเราอยู่ในยุคเทคโนโลยีไกลขนาดนี้แล้ว แต่ชาวบ้านคนไทยบางบ้านยังต้องขับรถใช้โอ่งใช้ถังมาตักน้ำไว้ใช้อยู่เลยค่ะ ท่านประธานคะ ดิฉันอยากเห็นปัญหาเหล่านี้ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง เพื่อบรรเทาความทุกข์ร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน จึงขอฝากคณะกรรมาธิการการบริหารจัดการน้ำนะคะ พิจารณาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน ติดตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ผลักดันการจัดสรรงบประมาณให้ท้องถิ่นอย่างทั่วถึง เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องของเรานะคะ ได้มีโอกาสใช้น้ำที่มีคุณภาพดีสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ